สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่เอฟซีทุกท่านนะครับ <laughs> สวัสดีไปยังเอฟซีแดนไกล ช่องพลายศิริมงคล พลายโค้กนะครับ สวัสดียามเย็น วันนี้พิเศษหน่อยนะครับวันนี้ วันนี้เจ้าตัวยุ่งมาด้วยครับนี่ เฮ้ย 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 ใครมาด้วยนี่ เฮ้ย สวัสดีจ้า เฮ้ย นี่ นี่ สวัสดีจ้า เฮ้ย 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 จับดีเลย เฮ้ย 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 เจ้าตัวยุ่งมาด้วยวันนี้ แม่วาดอยู่ไหนแม่วาด โอ้ อยู่นี่ อยู่ไหนวาดเอ้ยวาด หาทูบขี่หน่อยวาดเอ้ย อาทูบมาขี่แล้ววาดเอ้ย อาทูบมาขี่หน่อยวาดเอ้ย วาดเอ้ยวาด ไหนวาดอยู่ไหน เรียกวาดสิ
วาด
อยากข้างๆ ว่าไหม เรียกดังๆ หน่อยครับ
วาด
วาดเอ้ยวาด เฮ้ย เห็นไหม นะ อุ้ย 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 เจอแล้วนะ เจอแล้ว ไหน อุ้ย มาแล้ว ไหน เรียกมาสิ เรียกมา มาวาดมา ไป เอาไม้เรียวด้วย ไม้เรียวด้วย หาไม้เรียว หาไม้เรียว ไหน ไหน เจอไม้เรียวมาไหน นี่ ตัดให้นี่ เอา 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 เอาไม้เรียวให้ เรียวตีวาดนะ เดี๋ยว เดี๋ยว นี่มาพามาเรียนรู้นอกห้องเรียนนะครับ วันนี้ครับ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจอนะ พ่อทำให้จับ ก่อนครับ ถอยครับ ถอย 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 ครับ อยู่ในความดูแลของผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนี่ ต้องรู้นะครับ หมูจีน่าล่าบื้อ เดินไปไหนไม่มีรองเท้านั่น น้ำปักขา อู้ ไปดูน้ำป่ะ พาไปดูนกป่ะ
ไปดูน้ำ
ดูน้ำ ดูน้ำ ดูนก ดูน้ำข้างหลังนู่น ท้องแม่วาดกินอะไรเข้าไปนี่ ท้องแม่วาดนี่ ท้องแม่วาดกินอะไรเข้าไปนี่
กินเข้าไปเลย
กินหญ้าเยอะ
อาบน้ำอยู่นี่
นะ อาบน้ำอยู่นี่นะ
อาบน้ำอยู่นี่
นี่ นี่ อาบน้ำอยู่นี่ ยูทูบอะ
นี่
เออ นี่
เข้าไปเลย
น้ำเยอะด้วยนี่
นี่
ขุดกินอะไรนี่ ดินโป่งบ่นี่
ดินโป่ง
ขุดกินหญ้าดินโป่งอะไรดอกนี่ รอยขุดนี่ นก ยิงนก ยิงนก
ตาตัวนี้
ยิงนก ยิงนก
นี่
นู่น นกเยอะแล้วนู่น นกเยอะเลยนู่น นกหากินนู่น
นกหากิน
นกหากินปลา นู่น นู่น เยอะเลยนู่น นั่นนู่น
เห็น
นู่น นู่น เต็มเลยนู่น
นี่
นกหากินปลา ยามเย็นบรรยากาศดีมากนะครับนี่ยามเย็น
นี่
วันนี้พายูทูบมาด้วยนะครับ พามาด้วยนะจ๊าบ นี่จ๊าบ เอ้ย
ไปไหน
ไปไหน
ไปนี่ นี่
ไปนี่ไม่ได้ น้ำลึก
นี่
น้ำลึกจ๊าบ
ไปนี่
ไปแล้ว เดี๋ยวไปดูพี่ใหญ่โตนะครับนี่ ไปดูพี่ใหญ่โต แม่วาดก็อยู่นี่นะครับ แม่วาดนี่
เฮีย เฮีย เฮีย
แม่วาดก็อยู่นี่แหละ
ทุกคน
ติดแล้วนี่ แค่นี้ก็โอเคแล้ว อาหารธรรมชาติ ก็ดีๆ ว่ามันจะตกด้วยนี่
มันโดดด้วย
จะตกด้วยเนาะ ไม่จับไว้เนาะ อยู่นี่เนาะ เนาะ
จะดูเนาะ
เนาะ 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 เราไม่เดินทางนี้ น้ำไม่ปักขา รองเท้าก็ไม่ใช่มานี่
ไม่รู้
ไม่รู้ ไม่รู้ น่าไปกับพ่อนะ นะ ระวังน้ำ ระวังน้ำปักขาเด้อ จี๊ด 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 นี่ ปลูกฝังไปทีละเล็กทีละน้อย พรวนดิน ใส่ปุ๋ย รดน้ำไปครับ ให้เจริญงอกงามไป
พอแล้ว
พอแล้วอะไร เฮ้ย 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 ชอบนะ ชอบจริงๆ กับธรรมชาติ ไหน นี่ อึ๊บ ได้ไหม แทงปลานะ เอา แทงอีก ได้ไหม ได้ไหมจ๊าบ แทงปลาครับ แทงปลา ฝึกแทงปลาไว้ ได้ไหม โอ้ ได้ตัวเล็กบ่ เนาะ ได้ตัวเล็ก ไปแล้วครับ ยามเย็นไปหาพี่ใหญ่โตครับนี่ เรียนรู้กันไป ทีละเล็กทีละน้อย มีเวลาก็พามาเล่นนะครับ นี่คือครับธรรมชาติ มาแล้ว ไปแล้วครับ ไปแล้วจ้า ถึงพี่ใหญ่แล้วนะครับ พี่ใหญ่ดึงโซ่แล้ว โกย ละ ละ โกย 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 ลาบึ โกย ลาบึ ยะมลอน ลาบึ เดินค่อยๆ น้ำมันจะปักขา เดี๋ยวตามพ่อ เดี๋ยวพ่อเดินก่อน เดี๋ยว เนาะ พี่ใหญ่มาแล้วนู่น โอเค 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 นี่ครับ โอ้ย จำนี่ จำนี่ นี่พ่อนี่ อุ้มนี่ มีจู้ มงคล อยู่นั่นแหละ อยู่นั่นแหละ ดู มงคลมาแล้วนู่น ดูไหม พี่ใหญ่มาแล้วนู่น เห็นไหม ไม่ต้องไป ไม่ต้องจี้ อยู่นี่แหละ พี่ใหญ่ตกมัน ดู มา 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 พอแล้วอ่ะ ถอย จะจี นี่ จีพี่บืน ดู มงคลตกมันดูมัน รออยู่นี่แหละ ไปไม่ได้ ตกมัน อย่าไป รออยู่นี่นะ อย่าลงมา ตกมัน ตกมัน พี่ใหญ่ตกมัน อย่ามา พูดให้ลูกฟังหน่อย พี่ใหญ่ตกมัน อยากแต่จะมานั่น เล่นอยู่นั่นแหละ แทงไป แทงเลย พี่ใหญ่ ดู สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีครับพี่ใหญ่ไป สวัสดีจ้าพี่ใหญ่ไป ใหญ่เอ้ย กินไป กินดีๆ พี่ใหญ่เอ้ย ไป กินไป กินไป บรรยากาศดีมากยามเย็นครับนี่ สวัสดีจ้า ยูทูบมาเยี่ยมครับ ยูทูบมาหาพี่ใหญ่จ้า ไป จะจู้เลย โอ้โห จำใส่ตู้เลย ปวงปองอ่ะ อี ไม่เนาะ ซาจีเอาปองดู ซาจี ซาจี ไปตามกล้วยเลย ไปเลย โอ้ ไปงัดเลย อยู่ไหน อยู่ไหนฮะเนี่ย ไปแล้วครับ ค่ำแล้ว เสร็จจากนี้ยังอยู่ ยังเหลือที่บ้านต่อนะครับนี่ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ นี่แหละครับ วิถีชีวิตคนกับช้าง ที่พึ่งพาได้ผูกพันมาอย่างยาวนานนะครับนี่ ใจรักจริงๆ นะครับ ที่ช้างจะได้มาอยู่กับธรรมชาตินะครับนี่ ใจล้วนๆ ไปแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ